ก็ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ก็ตั้งแต่ ผมเอารถไปทำท่อมาแล้วก็ ยังไม่เคยได้รีวิวท่อให้ทุกคนเห็นเลยนะครับก็ เพราะว่ารถเอาไป เข้าศูนย์ซะก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องมันดังนะครับอย่างดังคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูไปตอนเอาไปเข้าศูนย์นะครับแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่า5วันเสร็จแต่ว่า มันยังไม่ได้เลยก็เลยไม่ได้รีวิวแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิว ท่อที่ตัดออกแล้วนะครับ ของ S1000RR นะครับให้ดูว่า มันเป็นยังไงมั่งท่อของผมเนี่ยเป็นท่อที่ผมไปทำมันเป็นของ AR นะครับ ก็คือ AR Austinracing นะครับนี่อันนี้ นะฮะ อันนี้คือกล่องนะครับ ก็ เป็นรุ่น V3 Ceramic Black นะครับ สำหรับรถ S1000RR ปี 2019-2020 นะ ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับเป็น Y pipe นะครับไม่ได้ full นะครับ เป็น Y pipe ก็คือ 60,000 บาท ซึ่งในเพจของ AR ก็เขาก็ AR Thailand เขาก็ลงรูปรถผมไว้ด้วยนะครับโฆษณา เมื่อตอนสิ้นปีนะปีที่แล้วน่าจะเป็นของผมคันสุดท้ายแหละที่ไปทำมานะครับเพราะว่า ไปทำมาวันที่30 ธันวาพอดีเลยนะครับ ก็ ราคาแพงหน่อยแต่ว่า ผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ผมเคยอัดคลิปไปเมื่อตอนก่อนๆก็คือว่า มันมีคนถามผมในคอมเมนต์นะครับว่าพี่ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นคำถามคลาสสิกนะครับ ซึ่งผมก็ตอบไปว่าผมเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาครับทำงานเงินเดือนหนึ่งก็ เงินเดือนไม่ถึง 25,000 เอาอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งเพราะฉะนั้นท่อมันราคา 60,000 เนี่ย ผมก็ใช้วิธีผ่อน 0% 10 เดือนนะครับผมไม่ได้จ่ายสดนะ ผมผ่อนเอานะครับซึ่งยังไม่ได้ผ่อนเลยสักครั้งเดียวจะเริ่มผ่อนเดือน หน้าวันที่1นะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวก็คือว่าท่อ Y pipe นะครับซึ่งของค่ายอื่นเขาเรียก link pipe มั้งครับแต่ถ้าเป็นของ S1000 เขาจะเรียก Y pipe ใช่ไหมครับ Y pipe มันตัดตั้งแต่ตรงไหนมันตัดเหนือ cat ก็คือหม้อพักอะครับ มันตัดเหนือหม้อพักเลยนะ เดี๋ยวผมเอาหม้อพักของ S1000 ให้ดูนะครับซึ่ง ใหญ่มากนะครับตอนที่เราเห็น ในตัวรถอะเดี๋ยวผมลงรูปให้ดู ว่า ตอนเราเห็นที่มันอยู่ในรถอ่ะมัน เล็กมากเลยแต่เอาที่เข้าจริงมันใหญ่เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ ลองเทียบกันหน้าผม นี่คือแคทของ S1000 นะครับ เห็นไหมครับ คือเบิ่มเทิ่มเลยนะครับเนี่ย เหมือนกับ หม้อพักของรถกระบะเลยครับคือใหญ่มากนะครับ อันนี้ด้านนี้จะเป็น ด้านที่ต่อไปแล้วเป็นท่อนะครับปลายท่อ ส่วนด้านนี้จะเป็นต่อที่ต่อกับคอท่อที่จะต่อเข้าเครื่องนะครับ2อันซึ่งหนักนะครับเนี่ยหนักมาก <laughs> ผมถือนี่หนักมากเลยนะครับโอเค ก็ อันนี้ให้ดูกันนะครับแคทเดี๋ยวขอวางก่อน โอเค ต่อไปในกล่องนี้นะครับก็จะเป็น ปลายท่อนะครับปลายท่อของ S1000 เดี๋ยวลองเอามาดูกันนะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็ห่อมาซะอย่างดีเลยนะ โอ้ยห่อยังไงเนี่ย นี่ครับ นี่คือปลายท่อนะที่ต่อจากแคปเมื่อกี้นี้นะครับ จะต้องเอามาต่อให้ดูไหมมันหนักนะผมจะถือไหวเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ อึ๊บ นี่นะครับ นี่นะครับมันจะต่ออย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้คือท่อจากของ S1000 เลยนะ มันก็จะต่ออย่างนี้นะครับจากแคทมาปลายท่อ แล้วเขาก็ตัด ตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะไปใส่ท่อ AR แล้วเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูว่าใส่ยังไงนะครับ ใส่แล้วมันเป็นยังไงนะครับ แต่ ที่จะมารีวิวกันวันนี้นะครับนอกจากท่อกับ คอท่อที่ตัดไปนะครับ ยังมีนี่ครับ เขาเพิ่งส่งมาให้ผมวันนี้นะ คือผมลงทะเบียนท่อไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เขาเพิ่งส่งอันนี้มา นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ เป็น บัตรใบรับรองใบรับประกันของ AR นะครับซึ่ง ผมเห็นใน YouTube หลายๆคนเอามารีวิวนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่ามันเป็นพลาสติกนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ว่ะ มันเป็นเหล็กเลยนะครับ เป็นเหล็กเลยนะ เห็นไหม ซึ่งก็สวยงามดีนะแต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าที่เข้าไปอ่านในเพจมันเขาบอกว่าคนที่ถือบัตร เหล็กเขาไว้เนี่ย สามารถ รับสิทธิพิเศษบางอย่างนะครับอาจจะซื้อสินค้าในราคาถูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็เนี่ยเขาให้มา เพิ่งให้มา แล้วก็ มันมีบางสิ่งบางอย่างแนบมาด้วยนะครับนั่นก็คือนี่ บัตรเติมน้ำมันนะครับของปตท.นะครับ เป็น gift card นะครับ500 บาท ซึ่งอันเนี้ยถูกใจผมมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าน้ำมันกำลังแพงใช่ไหมครับ แล้วก็ S1000 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราขับจนถึงมันแจ้งเตือนว่า ให้เติมน้ำมันเนี่ยน้ำมันจะหมดเนี่ยมันถ้าเติมเต็มเลยมันจะอยู่ประมาณ300 กว่าบาทนะครับ ช่วงน้ำมันแพงๆขึ้นไปถึง400นะครับ ก็ได้อันนี้มาก็ดีนะครับ น่าจะเติมได้2ครั้งเลยแหละ ถูกใจมากขอบคุณทาง AR Austin ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ให้บัตรอันนี้มานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็คงต้องจบเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ท่อที่ผมไปซื้อมานะครับของ AR นะครับ ที่ผมบอกว่าราคา 60,000 บาทใช่ไหมครับ ราคานี้เป็นราคาของปีที่แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 20 มกราคม ซึ่งราคาตั้งแต่ปีใหม่ปรับขึ้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าขึ้นกี่บาทแต่ที่ผมไปทำตอนปลายปีเนี่ยมันอยู่ราคาที่ 60,000 บาทนะครับ ของตัวพันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวพันทุกค่ายราคาเท่ากันไหม แต่ว่าของ S พันแล้วกัน S พันราคา 60,000 บาทนะครับ Y ไปแล้วปีนี้นะครับเขาจะปรับขึ้นราคา แต่ไม่รู้ขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ในราคานี้ก็แสดงว่าเขาปรับขึ้นราคานะครับ อย่ามาว่าผมเลยเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะอัดคลิปให้ดูกันเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้ามีเรื่องอะไรก็จะมาอัดคลิปให้ดูกันใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากมายเลยนะครับ ถึงมันจะยังไม่เยอะแต่ก็เป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ